หลักหลักเกณฑ์มันมัน DSI คือร้อยล้านครับก็จริงๆอย่างที่ผมได้นำเรียนไปเมื่อวานนะครับว่าทาง DSI เนี่ยก็ได้มีการดำเนินการคู่ขนานแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับในส่วนนี้ถ้าหากว่าในอนาคตเนี่ยสำนวนจะต้องไปอยู่ในความรับผิดชอบของฝ่ายใดนะครับหรือหน่วยงานใดเนี่ยก็มีความพร้อมแล้วก็ไม่กระทบกับรูปคดีและที่สำคัญก็ไม่กระทบกับพี่น้องประชาชนนะครับในส่วนนี้
คดีดัง The Icon Group นะคะกลายเป็นเรื่องที่สังคมจับตามองดูความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ว่าเจ้าหน้าที่นั้นจะสามารถดำเนินการเอาผิดกับบรรดาผู้บริหารบอสบอสทั้งหลายได้หรือไม่นะคะใช้เวลา สี่ วันด้านของ DSI ทำงานคู่ขนานไปกับทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นพบความเสียหายแล้ว สองร้อยหกสิบหก ล้านบาทแล้วด้านของผู้บริหารบรรดาบอสทั้งหลายเหล่านี้ตกอยู่ในสถานะของผู้ต้องหาแล้วหรือไม่ฟังคำตอบค่ะ
ยอดรวมในช่วง สี่ วันที่ผ่านมานะครับ มียอดรวมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสี่สิบ ราย ความเสียหายที่มีการแจ้งทั้งหมดเนี่ยนะครับตอนนี้ประมาณ สองร้อยหกสิบหก ล้านบาทนะครับมีกลุ่มนะครับที่ ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มของผู้ต้องหาบางส่วนนะครับที่ได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนนะครับ ก็ในส่วนของกลุ่มของบริษัทนะครับที่เป็นกรรมการบริษัทเนี่ยมีหนึ่งรายก็คือนายพอลนะครับในส่วนของดารานักแสดงและผู้มีชื่อเสียงนะครับมีจำนวน สี่รายนะครับ มีคุณแซมคุณมีน คุณเอกและคุณปีเตอร์นะครับแล้วก็ในส่วนของ เอ่อที่เป็นแม่ทีมนะครับมีจำนวนแปดรายในวันนี้เวลาประมาณ สิบนาฬิกาก็ได้มีดารานักแสดงและพิธีกรก็คือนายกันนะครับได้เข้าพบพนักงานสอบสวนนะครับในส่วนนี้
พอจะระบุเลยได้ไหมครับว่ามีมีใครบ้างฮะที่ตกเป็นผู้ต้องหา
ก็ที่ที่เรียนไปแล้วครับทั้งทั้งที่บอกว่าในกลุ่มทั้งสองกลุ่มกลุ่มแรกก็คือกลุ่มกลุ่มอ่ากลุ่มของผู้บริหารก็คือนายพอลนายพอลนายพอลครับผมครับผมแล้วก็คุณแซมด้วยครับคุณแซมคุณมีนนะครับ
แซม คุณแซมอะฮะ แซมมีน เขากล่าวหาอะไรฮะ
เอ่อตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพนักงานสอบสวนก็คงจะดำเนินการนะครับอย่างที่เรียนไปก็คือเราต้องแจ้งตามมาตราหนึ่งสามสี่นะครับตรงนี้นะตรงนี้
ฉ้อโกงประชาชนตอนนี้ถือว่าเข้าหรือยังครับ หรือพรบแชร์พรบคุ้มครองผู้บริโภคสามอันนี้เข้าหรือยังฮะ
ก็ ก็ขออนุญาตว่าเอ่อในส่วนหนึ่งเนี่ยคณะพนักงานสอบสืบสวนสอบสวนเนี่ยก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับดูเพื่อความรอบคอบนะครับแล้วก็เป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับในส่วนนี้
ตกลงว่า ทั้งพอลแล้วก็ดาราทั้งหมดเนี่ยตกลงว่าตกเป็นผู้ต้องหาหรือผู้ที่ถูกผู้เสียหายเราต้องแจ้งว่าเขากระทำผิดอะไร
เป็นเป็นเขาเขาตกเป็นผู้ต้องหาตรงนี้ครับเขาตกเป็นผู้ต้องหาแล้วผู้ถูกกล่าวหาครับผม
สรุปแล้วให้เรียกว่าอะไร ปัจจุบันนี้คือผู้ต้องหากระทำความผิดตามประมวลกฎหมาย
เป็นผู้ต้องหาแล้ว
ครับผม
อาญา
ครับเป็นผู้ต้องหาก่อนนะครับในฐานะของผู้ต้องหาครับแล้วเราก็สอบปากคำเขาไว้ในฐานะของผู้ต้องหาครับผม
ผู้ต้องหาทั้งหกคนตอนนี้เนี่ยครับที่มาให้การให้การยังไงบ้างครับ มีรับบ้างไหมฮะ
ส่วนใหญ่แล้วก็บอกว่าจะชี้แจงเพิ่มเติมแล้วก็จะขอให้การเพิ่มเติมโดยชี้แจงเป็นเอกสารเพิ่มเติมมาด้วยในส่วนนี้ครับ
ครับตอนนี้ยอดความเสียหาย สองร้อยหกสิบหก ล้านถ้ามันไปแตะ
ครับผม
สามร้อย ล้านเนี่ย คดีจะหลุดไปอยู่ในมือของ DSI ไหมครับ
เอ่อหลักหลักหลักเกณฑ์มันมัน DSI คือร้อยล้านครับร้อยล้านที่ที่ถ้าผมจำไม่ผิด
อย่างนี้ก็ถือว่าเข้าหลักเกณฑ์เลยไหมฮะ
เอ่อจริงๆเข้ามาเข้ามาแล้วครับครับผม
งั้นแปลว่ามีความเป็นไปได้ที่คดีอาจจะต้องพิจารณากันกับสองหน่วยงานอย่างนั้นไหมฮะ
เอ่อ ก็ก็จริงๆอย่างที่ผมได้นำเรียนไปเมื่อวานนะครับว่าทาง DSI เนี่ยก็ได้มีการดำเนินการคู่ขนานแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับในส่วนนี้คือจริงๆเรามีการทำงานร่วมกัน ถ้าหากว่าในอนาคตเนี่ยสำนวนจะต้องไปอยู่ในความรับผิดชอบของฝ่ายใดนะครับหรือหน่วยงานใดเนี่ยก็มีความพร้อมแล้วก็ไม่กระทบกับรูปคดีและที่สำคัญก็ไม่กระทบกับพี่น้องประชาชนนะครับในส่วนนี้ซึ่งเราก็ยังสามารถรับแจ้งความได้แล้วก็สามารถส่งให้ DSI ได้นะครับตรงนั้น